မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โมจะมาทำผักกาดดองให้ดูนะคะ ดองแบบง่ายๆ แบบไทยใหญ่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ผักกาดดอง นี่ค่ะ <laughs> นี่ผักกาดดองแบบง่ายๆ นะคะ ง่ายที่สุดเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากด้วย โมแค่ใส่ ขอแค่มีผักกาด แล้วก็เกลือ ขมิ้น ข้าวเหนียวนิดนึงเองนะคะ เท่านั้นเอง ก็ทำผักกาดดองได้แล้ว จริงๆ ผักกาดดองอันนี้นะคะ ทานกับข้าวซอย หรือถั่วพู นั่นก็ หรือไม่ก็ กับข้าวก็ได้นะ ก็อันนี้จะ ถ้าเป็นไทยใหญ่นะคะ จะเอาไปแกงอีกก็ได้นะคะ จะไปทำกับข้าวอีกก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ไปผัดก็ได้นะคะ ไปผัดกับไข่ก็ได้นะคะ ผัดเฉยๆก็ได้ ผัดกับหมู ผัดกับหมูสามชั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าที่นี่ไม่มี เอาง่ายๆ แต่ว่าโมชอบทานก็คืออีกแบบหนึ่งก็คือยำใส่หอมแดง หอมแดง เกลือ ชูรส แล้วก็ผักชี แค่นี้ก็ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าหากใครอยากจะลองทำดูก็ลองทำดูได้นะคะ เผื่ออยากจะชิมผักกาดดองแบบไทยใหญ่นะคะ จริงๆจะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นผักกาดดองไทยใหญ่อีกแบบหนึ่งก็คือจะมีรากคิวนะคะ แล้วก็มีมะละกอดิบหรือไม่ก็หามนะคะ แล้วก็ทำเป็นฝอยๆ แล้วก็ใส่อีกทีหนึ่ง แบบนี้จะดองได้เร็วขึ้น จะดองเร็วขึ้นนะคะ นี่โมทำแล้วก็ไว้ประมาณ 3 วัน 4 วันถึงจะดองนะคะ แต่ว่าเวลาแม่ทำใช่ไหมคะ วันเดียวแล้วก็ทานได้เลย แต่ว่าเป็นอะไรก็ไม่ทราบ เวลาโมทำจะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะคะ <laughs> งั้นใครสนใจหรือมีวิธีทำผักกาดดองแบบอย่างอื่น อย่างเช่น ทำกับข้าว ทำอะไรได้อีกบ้างก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็น ขออภัยที่ช่วงนี้ตอบตามตอบไม่ได้จริงๆค่ะ เอาไว้ถ้ากลับไปน้ำลันแล้วจะกลับไปตอบให้หมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။